ใครที่อยากจะแต่งรถแต่ไม่ได้อยากได้อุปกรณ์ที่มันดูแบบ racing มากๆนะคะน้องหอมขอแนะนำนะคะ เป็นชุดแต่งทีมออโต้ทั้ง 2 คันเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นตัว a t i v นะคะ ถัดมาข้างๆนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวYaris นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกันที่ Yaris ก่อนนะคะ โอเค Yaris สเกิร์ตชิ้นหน้านะคะนี่จะมีการถ้าสีดำจะพิเศษหน่อยนะคะ จะมีการนี่เลย ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ทุกคน ถ้าโดยปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แต่ว่าพอเป็นสีดำเนี่ยมีความเป็นดำด้าน ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของบริษัททีมออโต้สปอร์ตนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็รถไม่ได้เตี้ยมากนะคะ แต่ว่าทำให้หน้าเนี่ยดูเต็มมากขึ้นนะคะ มีความรับกันกับตัวเนี่ยค่ะเขี้ยวไฟตัดหมอกลงมานะทุกคน สวยงามมากๆ บอกเลยว่า โอเคมากๆเลยนะคะ ถัดมานี่เข้ามานี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตชิ้นข้างนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำให้ส่วนสูงของรถเนี่ยเตี้ยลงมากนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยขับง่ายมากๆเลย หรือผู้ชายนะคะ จะเอาไปลงล้อลงแม็กเพิ่มเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้ส่วนสูง โอเคเร็วไปเนาะไม่ทันนะคะ ทุกคนโอเคเนี่ยค่ะ นี่ชิ้นนี้สเกิร์ตชิ้นเดิมไม่ได้ถูกถอดออกนะคะ ที่ติดมาจากโรงงาน อันนี้จะติดครอบทับเข้าไปนี่มีเขี้ยว diffuser มาตรงนี้ นะคะ ไม่ทำให้ตัวส่วนสูงของรถเปลี่ยนไปเนาะ ถัดมานี่ด้านตรงนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นดีไซน์พิเศษของเขานะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งท่อคู่นะคะ นี่ดูได้เลยจะมีสีแดงตัดมาทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นสี ดำด้านนะคะ ให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ส่วนถัดมาเนาะก็จะมีตัวของสปอยเลอร์ถ้าเป็นตัว Yaris 5 ประตูเนี่ย ก็จะได้สปอยเลอร์มาด้วยนะคะ ดูสิทุกคนมันเข้ากันมากไม่ได้ชิ้นใหญ่เกินไปนะสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ย ไม่ชอบการแต่งที่มันดูเวอร์วังมากๆเนาะก็จะให้ความเรียบง่ายแล้วก็ให้รถดูเต็มขึ้นนะคะ ดูรวมๆนี่ทำให้มิติรถเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะคะ ตัวนี้